แม้ว่าไทยจะเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังอันดับหนึ่งของโลกนะครับในปีที่ผ่านมามีมูลค่าการส่งออกกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท แต่การเร่งหาตลาดใหม่เปิดตลาดใหม่ๆก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนี่ทำให้กรมการค้าต่างประเทศนำเอาผู้ประกอบการผู้ส่งออกมันสำปะหลังไทยไปร่วมเจรจากับผู้ผลิตอาหารสัตว์ที่ซาอุดีอาระเบียเพื่อที่จะเปิดตลาดใหม่เพราะว่ามองว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพสามารถรองรับผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังจากไทยได้กว่า สามจุดหก ล้านตันต่อปีครับ ปัจจัยสำคัญที่ไทยเห็นถึงโอกาสในการส่งออกมันสำปะหลังมายังซาอุดีอาระเบียเนื่องจากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับปัจจุบันมีกว่า สามสิบสาม ล้านคนทำให้มีความต้องการบริโภคเนื้อสัตว์เพิ่มขึ้นตามไปด้วย แต่ด้วยข้อจำกัดด้านภูมิประเทศนะครับที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้นี่ทำให้ซาอุดีอาระเบียจะต้องนำเข้าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอาหารสัตว์เกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดรวมไปถึงข้าวสาลีและข้าวบาเล่ โดยวัตถุดิบที่นำเข้าจะนำไปใช้ป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมการผลิตปศุสัตว์นะครับอย่างเช่นสัตว์ปีกนั้นมีการผลิตกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านตัวต่อปีรวมไปถึงใช้ในการผลิตอาหารเลี้ยงแพะแกะวัวและอูฐซึ่งซาอุดีอาระเบียมีความต้องการอาหารสัตว์ไม่ต่ำกว่า สิบสอง ล้านตันต่อปีครับ รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศระบุว่าเมื่อเปรียบเทียบมันสำปะหลังของไทยกับวัตถุดิบหลักที่ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์ของซาอุดีอาระเบียอย่างข้าวโพดพบว่ามันสำปะหลังไทยมีราคาต่ำกว่านะครับแต่ให้คุณภาพและให้คุณค่าทางอาหารสูงกว่าโดยเฉพาะกลุ่มคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนที่จำเป็นต่อสัตว์ทำให้ผู้ผลิตอาหารสัตว์ในซาอุดีอาระเบียสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีประเทศไหนที่ส่งมันสำปะหลังเข้ามาขายเพื่อผลิตเป็นอาหารสัตว์ในซาอุดีอาระเบียครับ จากการนำผู้ประกอบการส่งออกมันสำปะหลังไทย ห้า รายมาพูดคุยโดยตรงกับบริษัทผู้ผลิตอาหารสัตว์ทั้งรายเล็กและรายใหญ่ที่ริยาดและเจด้าของซาอุดีอาระเบียพบว่ามีความต้องการนำเข้ามันอัดเม็ดจากไทยเพื่อทดลองใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ทดแทนการนำเข้าข้าวโพดซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการขยายตลาดส่งออกมันสำปะหลังของไทยได้เพิ่มมากขึ้นครับ
ในส่วนของผู้ประกอบการเขาเขาคุยกับเขาหมายถึงว่าผู้ประกอบการซาอุนะครับเขาก็ยินดีนะครับถ้า เขานำ วัตถุดิบจากประเทศไทยและนำมาใช้ในสัดส่วนการผลิตอาหารสัตว์ของเขาแล้วมันทำให้ต้นทุนต่อหน่วยเขาลดลงเขาก็ยินดีเอาไปลองนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหม่ กับกับผู้ประกอบการทางซาอุเขาครับ
นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารสัตว์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีระบุนะครับว่าสิ่งที่ผู้ผลิตอาหารสัตว์ในซาอุดีอาระเบียให้ความสำคัญคือมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารที่จะนำไปใช้ในปศุสัตว์ซึ่งจากงานวิจัยพบนะครับว่าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังจากไทยมีสารที่เป็นอันตรายต่ำกว่าค่ามาตรฐานมาก รวมถึงมันสำปะหลังจากไทยไม่ใช่พืชที่มีการตัดต่อพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ ต่างจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งจะทำให้การนำมันสำปะหลังมาใช้เพื่ออุตสาหกรรมปศุสัตว์ในซาอุดีอาระเบียมีความได้เปรียบเรื่องความปลอดภัยทางอาหารด้วยครับ
เราพูดได้ว่ามันสำปะหลังในบ้านเราในแถบเราเป็นพืชนัน จี เอ็ม โอ ไม่มีการตัดแต่งยีนเนาะ ตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเราเหมือนกัน ซึ่ง เราไม่รู้หรอกว่า จี เอ็ม โอ มันอันตรายต่อคนไหมพอสัตว์ไปกินแล้วเราไปกินเนื้อสัตว์มันอันตรายมาถึงคนไหมอันนี้เรายังพิสูจน์ยังไม่ได้ แต่ก็มีมีสองฝ่ายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเห็นด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เราก็คิดว่าเราอยู่ในสถานะที่เราได้เปรียบอยู่
การส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังจากไทยมายังซาอุในช่วงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบนะครับว่าไทยเรามีการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังมายังซาอุดิอาระเบียถึง หนึ่งพันสามร้อย ตัน ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ส่งออกเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัน และในปีนี้นะครับในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมมีการส่งออกมาแล้วกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ตันครับ ทั้งสองท่านครับนอกจากการมาขยายตลาดส่งออกการส่งออกมันสำปะหลังที่ซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับยังเป็นโอกาสในการขยายตลาดไปยังประเทศอื่นๆในกลุ่มประเทศแถบตะวันออกกลางด้วยนะครับเนื่องจากผู้ผลิตอาหารสัตว์ที่ซาอุดิอาระเบียบางรายโดยเฉพาะรายใหญ่มีการส่งอาหารสัตว์ไปขายยังประเทศใกล้เคียงโดยเฉพาะกาตาร์ด้วยนะครับทำให้ในปีนี้มีการตั้งเป้าว่าจะเพิ่มการส่งออกมันสำปะหลังมายังซาอุดิอาระเบียให้ได้ถึง สองหมื่น ตันในปีนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณนิติเทพค่ะ
ขอบคุณค่ะ